สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้ก็เจอฝนหน้าสดๆเลย เวลาฝนไม่แต่งหน้าเป็นไง หน้าเด็กไหมคะ เวลาแต่งหน้าประมาณสัก20ใช่ไหมพอไม่แต่งหน้าก็เหลือประมาณสัก15อะไรประมาณนี้ <laughs> ดูสิ พอดีมีพี่คนหนึ่งเขาขอเพลงมา แต่ฝนร้องไม่ค่อยได้ แต่ก็พยายามจะร้องให้ฟังแล้วกันนะ สาม สี่ ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม ที่รักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหน ไม่ว่าเมื่อไร ฉันรักเธอ ฝันดี โอเคปะ เราไม่ค่อยถูก ทนทนฟังเอาแล้วกันนะคะ ไปแล้วนะ ฝันดี จุ๊บๆ